อ๋อ แม่ยายขายฮังนกอยู่ ขายฮังนกขายจั่งใดอยู่ตลาดวารินครับเนี่ย แม่เราขายฮังนกครับ ขายจั่งใดยาย
ขายจั่งใดล่ะ เบิดนี่ล่ะ
เบิดนี่
60 50 ก็เอา อ่ะ
สานเองบ่นี่ สานเองบ่นี่
โอ้ย บ่ได้จะไปสานเป็นจักหรอก
คืออะไร เป็นฮัง เป็นฮังไม่ดีเลยบ่เลย
นกกันเนี่ยมันสาน
โอ้ นกมันสานไปเอามาจั่งใดเนี่ย มันฮังใหม่ๆ ไปจอบเอาซะบ่ ฮะ ไปจอบเอาฮังมันซะบ่
ก็ว่าจอบแล้วเนาะ
โอ้ ฮังนกครับ ฮังนก ของแท้เด้ครับนี่ โอ้ มันสานนี่ เรามาขายอยู่ตลาดวารินครับ เนี่ยเรามาขายตลาดเช้าวารินนะครับ วารินชำราบ จังหวัดอุบล เอาไปเท่าไหร่ 60 เนาะ บ่ต้องต่อหรอก ครับ
อะไรนี่
รังนก รังนก
แต่
ได้ฮังนกไป อันนี้คือเอาไปโชว์หน้าร้านนี่ งามครับ